หนูก็เมารถเหรอเมาเมารถเหรอขึ้นเขาเมารถเหรอคะ
ไม่มีอะไรตกถึงท้อง
หรอหนูหิวจะเป็นลมเหรอ
สีสวยเชียว
หนูอยากกินหนมเหรอ เหรอคะหนูต้องรอก่อนให้ถึงที่พักก่อนนะคะเดี๋ยวจัดให้หนำเลยค่ะ นะคะ น้ำค่ะ นะเออเดี๋ยวต้องซื้อน้ำแข็งใส่กระติกให้ลูกด้วย น้ำเย็นเออน้ำเย็นน้ำเย็นใช่ไหมใช่ไหมรอก่อนอ่ะเดี๋ยวจะลงขึ้นเขาคดเคี้ยวหักศอกอีกแล้วลูก
อ่าลงเขาแล้วเนี่ยลงเขาทิ่มเลยเนี่ยหัวทิ่มเลย
อ่าหัวทิ่มลงไปแล้วโอ้ยรถเยอะมากๆโอเคโอเค อ่ะเพลินนอนรอไปก่อน นี่
วันหยุดอะไรหรอ
ไปค่ะ ขึ้นเขาลงเขาไปพร้อมกันค่ะ พร้อมเมารถไปด้วยกันหรือยังคะ
อ่าอุทยานแห่งชาติเกาะช้างแล้วนะคะผ่านมาเมื่อกี้นี้นะคะเรากำลังจะไป
ขึ้นเขาอีกแล้ว
ขึ้นเขาไปอีกนะคะเราจะไป
ขึ้นเขาอีกแล้ว
<laughs> ปลาพูดแซงอะค่ะ อ่า
เราจะไปขึ้นเขาอีกแล้ว
อ่านี้ต้องรอดูไปเรื่อยๆนะคะทุกคนพาเพลินอยู่ข้างหลังค่ะ
อำเภอตื่นเต้นป่ะ
พาเพลิน
เนี่ยทางชันเนี่ยโอ้โห
พาเพลินอยู่ข้างหลังนะคะนี่นี่เห็นไหมเห็นไหม
อ้าว
ดู
ไหนพี่ท่านทำรถติด
ดูอ้าว อ้าว ตายนะคะ
ไม่มีแรงเหรอ
โอ
พี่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 อย่าทำอย่างนั้นค่ะ
้ยพี่อย่ารอช้าที่จะส่งขึ้นไปเลย
พี่ตกใจไม่ใช่อะไร เราตกใจกลัวเราจะไหล
โอ้ต้องต้องทิ้งนะต้องทิ้งระยะแล้วไม่ได้ละ
อย่าไปตามเขาเขาขับไม่ดูเขาขับยังไม่ค่อยชินทางป้าคนเราขับรถไม่เหมือนกันต้องให้อภัยซึ่งกันและกัน นี่นี่นี่แต่เราตกใจค่ะเมื่อกี้อะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตอนนี้เรากำลังจะไปหาดคลองพร้าวนะคะ พาเพลินจะเมาตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ
เพลิน
เริ่มมันมันโค้งเยอะอะค่ะ จะเมารถเมารถตอนนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
เพลิน
ถ้าไม่มีโค้งแล้วเราก็ตัดก่อน โอเค อ่าไปเรื่อยๆแล้วนะคะ
นี่คือทะเลหน้าที่พักเรานะคะทุกคน ชายหาดหน้าที่พักเราค่ะ คลื่นลมแรงเย็นสบายค่ะ เดี๋ยวติดตามกันต่อคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ คลิปนี้ไปก่อน